ก็ไปร่วมชิมร่วมซื้อกันได้นะครับเทศกาลกินกุ้งสมุทรสาครนะครับยี่สิบ สองถึงยี่สิบห้ามิถุนายนนี้ครับตลาดทะเลไทยครับกลับเข้าสู่คอการเมืองฮะคุณผู้ชม เป็นเรื่องเป็นราวอีกครับสำหรับกรณีที่มีกระแสข่าวว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเดินทางไปต่างประเทศนะครับแล้วก็มีการปล่อยข่าวกันมาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งก็แน่นอนฮะคนที่เป็นคอการเมืองจริงๆก็มองว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่อย่างไรแต่เมื่อวานครับปรากฏว่า หลังจากที่กกต.ประกาศผลรับรองสสทั้งห้าร้อยคนสี่ร้อยเขตกับหนึ่งร้อยบัญชีรายชื่อนะครับ มีสสเดินทางไปรายงานตัวที่รัฐสภาค่อนข้างมากค่อนข้างมากเลยนะฮะคือเมื่อวานนี้นะครับถ้าดูจาก ข้อมูลของ ทางสำนักงาน สภาผู้แทนสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะฮะมีสสเดินทางไปรายงานตัวนะครับทั้งหมดนะคุณผู้ชม ก็รวมแล้วสามสิบเอ็ดท่านนะครับก็จะมีจากพรรคเพื่อไทยเจ็ดพลังประชารัฐยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบสองภูมิใจไทยหนึ่งประชาธิปัตย์หนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของการรายงานตัวแต่ว่าบรรยากาศเมื่อวานนะครับถ้าดูจากภาพนะคุณผู้ชม บรรยากาศการรายงานตัวเมื่อวานจากภาพก็ มีทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่เดินทางไปรายงานตัวเยอะมากที่สภานะฮะ นี่นะฮะนี่เป็นบรรยากาศ ที่ สำนักงาน เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเปิดรับ รายงานตัวสสนี่นะครับนี่ก็ยินดีกับสสใหม่ทุกท่านนะครับสี่ร้อยเขต ห้าร้อย สี่ร้อยเขตหนึ่งร้อยบัญชีรายชื่อแล้วก็ห้ารวมทั้งหมดห้าร้อยคนฮะ นี่ครับ โอ้ ก็รับหนังสือรับรองกันที่เรียบร้อยแล้ว วันเวลาสำหรับไทม์ไลน์ในการเปิดประชุมสภาก็มีออกมาแล้วนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศนะครับนี่คุณสุทินคลังแสง นะฮะ แต่ว่าดูเหมือนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับการรับรอง ห้าร้อยสสเขตและปาร์ตี้ลิสต์นะครับก็มีความเห็นหลากหลายเดี๋ยวคุยกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร อนุรัตน์อนันทนาธรรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานิดหนึ่งครับ กับการรับรองสส จากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเสกสมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับ ครับถ้าดูบรรยากาศเมื่อวานดูเหมือนก็จะชื่นมื่นพอสมควรนะฮะสำหรับวันแรกการรายงานตัวของทั้งห้าร้อยสส
ครับก็เป็นทิศทางที่ดีสำหรับการเมืองไทยนะครับเพราะว่าตอนแรกเราคาดว่ากกต.จะรับรองไม่ครบห้าร้อยคนแต่ก็ได้รับรองทีเดียวห้าร้อย
อืม อืม
คนก็คือก็แสดงว่าเข้าสู่กระบวนการต่อไปก็คือการประชุมสภา
ครับ
เพื่อเลือกประธานสภาได้ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีครับเป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับอาจารย์ก็ยังมองว่าถ้าออกมาในแนวนี้ทุกอย่างไทม์ไลน์ที่ทางสภาออกมาก็น่าจะเป็นไปตามนั้นทั้งหมดใช่ไหม
ก็ ก็คงเป็นไปตามกระบวนการ
ครับ
กระบวนการตามนั้นแหละครับ
อืม
ก็คิดว่าน่าจะน่าจะ เอ่อเดินไปตามกระบวนการก็คือว่าภายในสิบห้าวัน
อืม
ภายในสิบห้าวันที่มี ต้องเลือกประธานสภาให้ได้ภายในสิบห้าวัน
ครับ ครับ
แต่ผมคิดว่าน่าน่าจะเร็วกว่านั้นนะฮะน่าจะเร็วกว่านั้นนะครับเพราะว่า
อืม
ทางสภาเองนะครับทางรัฐบาลครม.ชุดเก่าก็ได้มีการประชุมเพื่อเปิดสภาวิสามัญไว้แล้วเพื่อเลือกตั้งเลือกตั้งประธานสภาคิดว่าน่าจะเร็วกว่านั้นครับ
ครับแต่เรื่องของตำแหน่งประธานสภาก็ยังเป็นเป็นที่พูดคุยกันอยู่ทั้งคนที่อยู่นอกพรรค นะครับแล้วก็คนที่อยู่ในพรรคของบางพรรคอาจารย์มองยังไงฮะน่าจะจบได้ไหมฮะ
คือผมมองว่าคณะกรรมการที่เขาแต่งตั้งกันขึ้นมาที่เป็นคณะกรรมการร่วมของแปดพรรคเนี่ยเขาน่าจะคุยกันเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
แต่ธรรมดาครับเรื่องการเมืองนะฮะมันก็มีความเห็นต่างนะครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะสรุปอยู่ใน ผมเชื่อว่าพรรคการเมืองแปดพรรคเนี่ยมีมีมีมารยาทในเรื่องของพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการคุยและจบนะฮะ
อืม
อันนี้ถามว่าลูกพรรคเนี่ยอาจจะมีบางคนที่เห็นต่าง นะแล้วก็ออกมาพูดบ้างเนี่ยแต่สุดท้ายก็ต้องไปไปตามมติพรรคครับ
อืมถ้าถ้าเทียบดูปฏิกิริยาของการเมืองณปัจจุบันในรอบนี้กับที่ผ่านๆมาอาจารย์มันมันต่างกันไปเยอะไหมฮะสำหรับเรื่องของการพูดคุยกัน
ต่างกันแน่นอนครับเพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย เวลามีความเห็นต่างในกลุ่มของการเมืองหรือพรรคการเมืองหรือสมาชิกพรรคเนี่ย
อืม อืม
นะเวลาจะออกจะพูดออกมาเป็นข่าวได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องผ่านทางสื่อมวลชนหนังสือพิมพ์กับทีวีเป็นหลัก
อืม
นะแต่ตอนนี้เนี่ยมันมี channel สื่อที่หลากหลายที่สามารถพูดได้นะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆว่าคือพวกโซเชียลมีเดีย
อืม อืม
นะบางคนเองเป็นความคิดส่วนตัวของบุคคลเองนะแต่พูดออกไปทางโพสต์ไปทาง เฟซบุ๊ก พูดออกไปทางอะไรต่างๆเนี่ยเฟซบุ๊กไลฟ์เนี่ย
อืม
มันก็กระจายไปก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมา
อืม
นะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มี Facebook Live เราไม่มีโซเชียลมีเดียเวลาเราอยากจะเป็นข่าวเราก็ต้อง ไปหาแหล่งไปหาผู้สื่อข่าวไปหาทีวีต่างๆเนี่ยบางทีมันมันยากกระบวนการมันยากผมว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติของของของพัฒนาการของการเมืองที่มีระบบของโซเชียลมีเดียครับ
ครับอาจารย์ก็มองว่าไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับเรื่องของไทม์ไลน์ที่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 วางกันไว้
ไม่ ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาผมคิดว่าจบนะผมคิดว่าจบไม่น่าจะมีปัญหาในในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับที่ที่ที่จับมือกันอยู่แปดพรรค
อืม ครับ
ว่าประเด็นต่างๆที่เป็นเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันเดินทางมาจนถึงจะจะจะสุดท้ายแล้ว
อืม
ถ้าจะมาขัดแย้งกันเองในในพรรครัฐบาลผมว่ามันมันมันก็ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดมาพูดมาเนี่ย มันมันเป็นไปได้ยากนะครับทำได้ยากตอนนี้คือหน้าที่อย่างเดียวคือขับเคลื่อนให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้ก่อนนะโดยเฉพาะฝ่ายประชาธิปไตยครับ
ครับอาจารย์มีอีกหนึ่งเรื่องซึ่งเพิ่งจะออกมาเมื่อช่วงเช้ากรณีที่มีข่าวว่าพลเอกประวิตรไปอังกฤษแล้วก็มองกันว่า เอ๊ะจะมีอะไรเรื่องของทางการเมืองในต่างประเทศไหมอาจารย์มองยังไงฮะ
อ๋อข่าวข่าวที่ว่าจะมีว่าจะพลเอกประวิตรจะมาเป็นนายกใช่ไหมฮะไปคุยกันผมว่าท่านจะไหวแล้ว
อ่า
<laughs> ผมคิดว่าคนที่จะดันท่านเนี่ยต้องสงสารท่านนะครับ
อืม
สังขารท่านจะไหวแล้วฮะเพราะว่า
อืม
คือโดยหลักการนะฮะคุณคุณเสกสมครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าเรามองว่าคนที่จะเป็นนายกได้เนี่ยเรามีแคนดิเดตเนี่ย
อืม
นะครับโอเคคนที่หนึ่งเนี่ยคุณพิธา
อืม
ในฐานะที่ว่าได้คะแนนเสียงสูงสุด นะครับแล้วก็คะแนนโหวตถึงสิบสี่ล้านเสียง
ครับ อืม
นะครับอันที่สองก็คือ ผู้แคนดิเดตของพรรคพรรคพรรคเพื่อไทย
อืม
นะก็คือคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งนะท่านท่านชัยเกษมเนี่ย
ครับ อืม
นะอันนี้ก็เป็นแคนดิเดตที่กลุ่มของพรรคเพื่อไทยเลือกมา
อืม
พรรคที่สามก็คือพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทิน
ครับ
และคุณอนุทินนะครับแล้วก็มาพรรคที่สี่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นของ
รวมไทย
รวมไทยสร้างชาติหรือเปล่า
รวมไทยรวมไทย
นะ นะครับ
อืม
แล้วก็อย่าลืมว่าพลเอกประวิตรเองเนี่ยมีคะแนนมีสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยทั้งประเทศเนี่ยแค่ประมาณถ้าผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ประมาณไม่น่าจะเกินสามแสนมั้งเพราะว่าพรรคนี้ได้ปาร์ตี้ลิสต์แค่คนเดียว
อืม อืม
ถ้าจะดันดันทุรังจะดันขึ้นมาเป็นนายกอีกเนี่ยผมว่าแล้วจะมันจะตอบโจทย์ของสังคมอย่างไรและที่สำคัญคือ พลังประชารัฐจะก็จะได้แค่ตำแหน่งนายกแต่บทบาททางการเมืองจะไม่เหลืออะไรเลยเพราะว่าเขามีพรรคใหญ่คุมอยู่ทั้งหมดผมว่าอันนี้คิดเยอะไปฮะ
อืม อืม อืม
นะคนที่ดันเรื่องนี้คิดเยอะไปแล้วก็ผมว่าเป็นไปได้ยาก
ครับ
นะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดมองมุมกลับว่าพลเอกประวิตรไปไปต่างประเทศเพื่อที่จะ ถ้ามักจะไปพักผ่อนของท่านเองหรือจะจะมีนัยยะทางการเมืองก็อาจจะโหวตให้กับพรรคฝ่ายพรรคประชาธิปไตยโดยที่ไม่เข้าร่วมรัฐบาลอะไรแบบนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมต้องคิดอีกมุมหนึ่งฮะ
อืม ครับ ครับถ้าถ้าถ้าสมมติไปอังกฤษกับอยู่ในไทยเนี่ยนะฮะถ้าสมมติสมมติไปไปเพื่อเพื่อเรื่องการเมืองอาจจะตั้งรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่ในไทยไม่ดีกว่าหรอฮะอาจารย์
ครับ ก็คงก็อย่างที่ผมบอกนะฮะอยู่เมืองไทยบางทีมันคนมันรบกวนเยอะนะ
อ่า
ข่าวมันเยอะหนีไปอังกฤษดีกว่า
อ่า
ไม่ได้รับรู้เรื่องเรื่องราวอะไร
แหมแต่แต่สถานที่ที่พลเอกประวิตรเคยใช้อยู่ตอนตอนก่อนหน้านี้ก็คนเข้ายากเหมือนกันนะ
นะครับ ครับผมว่าผมว่าท่านท่านคงไม่เอาฮะ
อืม
นะมีแต่กองเชียร์ที่อยากจะให้เอาครับ
ครับอาจารย์ก็
แต่ที่ผมบอกว่าโดยโดยหลักโดยโดยหลักการและเหตุผลนะครับหนึ่ง
อืม
ท่านเองเป็นพรรคที่มาอันดับที่สี่ที่ห้า
ครับ
นะครับแล้วก็ปฏิริษีหรือคะแนนเสียงในการโหวตเลือกนายกแคนดิเดตเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณสามแสนเพราะท่านได้แค่คนเดียว
อืม ครับ
นะแล้วถ้าเกิดว่ากลุ่มการเมืองสสการเมืองสวที่จะเลือกนายกเนี่ยยังดันพลเอกประวิตรขึ้นมาแล้วคุณจะตอบโจทย์สังคม
อืม
สังคมตัวทั่วไปอย่างไรคุณจะตอบโจทย์ประชาประชาคมของประชาธิปไตยของโลกได้อย่างไร
อืม อืม
นะฮะอันนี้ผมคิดว่าอย่างนี้อันที่สองคือพรรคพรรคประชาพลังประชารัฐมีสสอยู่ที่ประมาณผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะสามสิบกว่าใช่ไหมสามสิบหรือสี่สิบแต่ผมไม่แน่ใจ
ครับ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 
ครับคุณเป็นรัฐบาลคุณเป็นนายกนะฮะแต่ถามว่าคุณจะไปคุมรัฐบาลได้ยังไงในเมื่อพรรคอื่นเขาใหญ่กว่าเขามีสสใหญ่กว่า
อืม อืม
และถ้าเกิดว่าคุณประวิตรขัดใจพรรคใดพรรคหนึ่งขึ้นมาก็ยกมือไม่โหวตให้ในเรื่องของงบประมาณหน่อยคุณประวิตรก็ต้องไปโดยปริยาย
อืม
ผมว่าปล่อยให้ท่านพักผ่อนของของท่านนะครับดีดีที่สุดแล้วฮะ
อืมอาจารย์ก็ยังมองว่าน่าจะไปพักผ่อนมากกว่าไปคุยเรื่องการเมือง
คือให้เป็นสสก็ได้ครับให้เป็นสสแล้วก็เป็นสสแบบธรรมดาที่ว่าโอเคว่าก็มาประชุมนะฮะทำมาละมีอาจจะสร้างประโยชน์ในเรื่องของการเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติได้นะครับ
อืม อืม
อันนี้มากกว่า
ครับครับ
นะฮะ
อ่ะเอาละครับขอบพระคุณ
ผมผมผมยังเชื่อมั่นว่า พรรคฝั่งประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
ยังสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
อืม
และคุณพิธาก็ยังจะได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกเพราะว่า อย่างที่ผมเรียนไว้ว่าคราวที่แล้วเนี่ยตอนนี้เสียงรวมได้สามร้อยสิบสองเสียง
อืม
นะขาดเสียงอีกแค่ประมาณห้าสิบกว่าเสียง
ครับ
เมื่อเช้าผมอ่านคอลัมน์เอเฟซบุ๊กของอาจารย์วีระธีรพัฒน์ท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ย มีสวสนับสนุนอยู่ที่ประมาณสามสิบเสียงและอาจจะมากกว่า
อืม
และก็ยังจะมีสสพรรคฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยที่มีความเป็นประชาธิปไตยและเห็นว่าอยากจะให้การเมืองมันเดินไปเนี่ยอาจจะยกมือให้โดยที่ไม่ไม่ต้องมาร่วมรัฐบาลก็ได้
อืม
หนึ่งที่ผมเห็นพูดตลอดก็คือคุณอลงกรณ์ละ
ครับ
นะที่ที่ที่พูดมาตลอด
อืม
นะครับของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะและอาจจะมีพรรคพรรคแม้กระทั่งพรรคของพลเอกประวิตรเนี่ยบางท่านเองอาจจะยกมือสนับสนุนคุณพิธาโดยที่ไม่ต้องมีตำแหน่ง
อืม อืม
รัฐบาลก็ได้
อืม
นะครับเพราะว่าภารกิจหลักที่สำคัญที่สุดก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยถ้าเกิดทุกพรรคทุกพรรคทุกคนเห็นเห็นพ้องร่วมกันว่าอันนี้คือเป็นตัวที่ทำให้ประเทศเราเดินหน้าไม่ได้นะ
ครับ อืม อืม
อาจจะยกมือเพื่อที่ให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็กลับไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยอันนี้ผมว่าจะสวยสำหรับประเทศไทย
ครับ
ครับคุณเสกสมครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบขอบพระคุณมากครับ นานาทัศนะทางการเมืองนะครับก็ต้องติดตามย้ำกันว่ายังต้องติดตามจนกว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วเสร็จนะครับซึ่ง ลุ้นกันวันต่อวันนะคุณผู้ชมมีข่าวสารก็รับฟังกันได้แต่ต้องพินิจวิเคราะห์กันเองนะครับอย่าไปเชื่อข่าวโซเชียลกันไม่เช่นนั้นสิ่งสำคัญนะคุณผู้ชมดูได้เสพได้ข่าวนะครับแต่ต้องดูแลสุขภาพท่านด้วยนะฮะไปเครียดมากก็เดี๋ยวจะมีปัญหาด้านสุขภาพต้องเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลไปนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจสำหรับคอการเมืองทุกคนนะครับต่อไปเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ